ค่ะสวัสดีนักลงทุนทุกๆท่านนะคะช่วงนี้จะเป็นช่วงเวลาของการที่จะพาทุกๆท่านค่ะไปรับฟังการสัมภาษณ์พิเศษนะคะของผู้บริหารบมจ. Major Development หรือว่า MJD ค่ะที่จะมาให้ข้อมูลรายละเอียดนะคะเกี่ยวกับภาพรวมของบริษัทนะคะเพื่อสร้างความมั่นอกมั่นใจให้กับผู้ลงทุนหุ้นกู้ที่กำลังจะมีการเสนอขายในช่วงปลายเดือนกันยายน 2567 นี้ค่ะซึ่งในวันนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรติจากทางด้านของผู้บริหาร Major Development 2 ท่านด้วยกันนะคะที่จะมาให้สัมภาษณ์แบบ Exclusive กับเรานะคะท่านแรกค่ะคือคุณเพชรลดาภูลวรรักษ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบมจ. Major Development นะคะและอีกท่านหนึ่งค่ะดร.สุริยาภูลวรรักษ์กรรมการผู้จัดการของบมจ. Major Development นะคะซึ่งทั้งสองท่านนะคะพร้อมอยู่ในตรงนี้แล้วนะคะไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ
ครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีพี่เพชรดาแล้วก็สวัสดีพี่สุริยาอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบพระคุณมากๆเลยที่มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับครั้งที่แล้วก็พอหลังจากที่ได้ฟังพี่เพชรดาแล้วก็พี่สุริยาเนี่ยก็
สวัสดีครับ
ชอบมากนะชอบมากก็คือไปถ่ายรูปที่ ตัวเมเจอร์ที่พร้อมพงษ์ MJD ที่พร้อมพงษ์นะครับโครงการนั้นนะครับ ก็ดีใจด้วยนะครับที่ยอดขายกระฉูดทะลุประหลอดไปเลยนะครับแต่ทีนี้เนี่ยมันเป็นโครงการร่วมทุนใช่ไหมครับโปรเจกต์ตรงนั้น
เป็นโครงการร่วมทุนใช่ครับ
ครับ MJD ถืออยู่เท่าไหร่เหรอครับในโครงการนั้นนะครับ
51% ครับ
51% ถ้าเราขายได้หมด รายได้จะเท่าไหร่เหรอครับทั้งโครงการมูลค่า
มูลค่าโครงการอยู่ที่ประมาณ3,500 ล้านนะครับ
ก็แปลว่าเราก็จะได้ประมาณสัก
ก็ครึ่งหนึ่ง
1,600
พันครับ1,600 1,700ครับ
อ้อครับแผนการในการก่อสร้างแผนการในการที่จะเริ่มรับรู้รายได้เนี่ยทุกอย่างยังอยู่ในแผนการเดิมไหมครับมีอุปสรรคอะไรไหมครับสำหรับโครงการนี้
ตอนนี้เราเริ่มงานก่อสร้างในส่วนของเสาเข็มไปแล้วนะครับก็ใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกอย่างเป็นไปตามแผนที่คาดไว้นะครับสำหรับโครงการมิวนิคพร้อมพงษ์นี้น่าว่าคาดว่าจะแล้วเสร็จนะครับประมาณปี
ครับ
2027 ปัจจุบันยอดขายอยู่ที่ประมาณ 90% แล้วครับ
ครับ โอ้โฮก็ไป90เลยเหรอครับ
ครับ
โอ้โฮเร็วกระฉูดมากเลยก็แปลว่าการรับรู้แปลว่าโครงการนี้ไม่น่าจะเป็นปัญหาแล้วก็น่าจะเป็นตัวสร้างรายได้ได้
ครับ
นะครับในอีกตั้งแต่ปี
ครับ
2027 ก็คือใน 3 ปีข้างหน้า
ใช่ครับ
นะครับโอเคนะครับทีนี้อันนี้คือระยะยาวผมต้องเช็คอันนี้เพราะว่าอันนี้มันเป็นหัวใจสำคัญนะครับของคนที่จะถือหุ้นกู้เพราะว่า ถ้าเรารู้ว่าในอนาคตเนี่ย MJD จะมีกระแสเงินสดเข้าแน่ๆจากโครงการนี้เนี่ย ความสบายใจมันก็จะสูงขึ้นนะครับก็เลยขอเช็คอันนี้ก่อน แล้วก็เอากลับมาที่ระยะสั้นนะครับพอดีผมได้เห็นผลประกอบการในงวดไตรมาส2หรือจริงๆแล้วในงวดครึ่งแรกของปีของ MJD เนี่ย เห็นแล้วก็ อดหวั่นใจไม่ได้นะครับก็เลยอาจจะต้องขออนุญาตทางพี่เพชรดาแล้วก็พี่สุริยาช่วยอธิบายหน่อยครับว่างบที่ออกมาแล้วเนี่ย ตัวเลขก็เดือดเอาเรื่องนะฮะ6เดือนผ่านไปเนี่ยเราก็ ขาดทุนสุทธิ182ล้าน อันนี้ดูจากตัวเลขนะครับผมรู้ว่าผมเข้าใจถูกไหมฮะผมก็ดูจากเอกสารที่ส่งมาให้นะครับว่าขาดทุนสุทธิ182ล้านซึ่งโอเคมันอาจจะมาจากเรื่องของรายการพิเศษด้วย32ล้านอ่ะสมมุติผมตัด32ล้านออกไปเนี่ยมันก็ยังขาดทุน150ล้านอยู่แน่
ปีนี้เนี่ยถ้าถามว่าปีนี้หลักใหญ่ๆของโครงสร้างของรายได้ของปีนี้เนี่ย อันแรกจะมาจาก Mountain Gate กรุงเทพกรีฑา
อ๋อฮะ
นะคะ
ครับ
ประมาณ 600-700 ล้าน
เพราะว่าโครงการนี้มันเป็น พวก Luxury แนวราบใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะที่อยู่แถวกรุงเทพกรีฑาค่ะโอเคซึ่งสร้างใกล้เสร็จมากแล้วนะคะทยอยโอนเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็นรายได้หลักปีนี้เลยรายได้หลักส่วนที่2ของ
ครับ ครับ ครับ
Major Development นะคะก็จะมาจากโครงการที่เรียกว่า
ครับ
Ready to Move In ซึ่งจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นคอนโดมิเนียมซึ่งสร้างเสร็จแล้วพร้อมขายแล้วก็พร้อมโอนอีกประมาณ 1,300 ล้าน
ครับ
นะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งจะเป็น recurring income ที่มาจากโรงแรมและ Office Building รวมถึงตัว Service Provider ที่เป็นการบริหารอาคารค่ะประมาณนี้ค่ะคือ3ส่วนหลักของปีนี้นะคะครึ่งปีหลังที่เหลือนี้ค่ะ
อ๋อก็ ตีสักประมาณ 2,000 กว่าล้านที่จะเข้าในครึ่งปีหลัง
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
โอเค ครึ่งปีแรกอะครับเรามีรายได้รวมๆไป 1,200
ค่ะ
แล้วก็ครึ่งปีหลังเนี่ยอีกคาดหวังว่าประมาณ 2,000 ตัวไฮไลท์ก็แน่นอนก็คงต้องเป็นตัวที่กรุงเทพกรีฑา
ค่ะ Mountain Gate ใช่ค่ะ
Mountain Gate ครับ
ค่ะ
ครับ
มีการพลาดเป้าในส่วนของการโอนไปเล็กน้อยทำให้ขยับมาจาก Q1 ที่เราคาดว่าจะได้มาเป็นครึ่งปีหลังหมายถึง
อ๋อครับ แล้วตัวคอนโดนี่เป็นตัวโครงการอะไรเหรอครับ 1,300 ล้านที่จะรอในครึ่งหลังของปีอะครับ
โอเคจะมีเมทริสพัฒนาการนะคะเมทริสรามคำแหง แล้วก็เมทริสลาดพร้าวมารุเอกมัยมาเวสหัวหินมิวนิกหลังสวน
ครับ
นะคะแล้วก็มิวนิกสุขุมวิท23
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ตัวไหนที่เยอะสุดครับใน 1,300 ล้าน ที่จะรอเยอะสุด
ตัวที่เป็น เมทริสพัฒนาการค่ะ
เมทิสพัฒนาการครับเท่าไหร่ครับที่รอครับเมทิสพัฒนาการ
เมทริสพัฒนาการ800ล้านค่ะ
800 ล้านอันนี้คือ รอรับรู้รายได้ตัวโครงการนี้ ขายเกลี้ยงเลยไหมครับตัวพัฒนาการ ยังมีเหลือให้ขายไหมฮะ
ยังมีเหลือค่ะโครงการที่พัฒนาการณปัจจุบันขายไปแล้วประมาณสัก60กว่า 70% ค่ะใช่ค่ะ
คอนโดเนี่ยสร้างเสร็จแล้วใช่ไหมครับขายได้ 70% ในตัว 70% เนี่ยเรารอรับรู้รายได้800
ค่ะ
อ๋อโอเคครับ รายได้ที่เราเข้ามาในครึ่งแรกเนี่ยโอเคมันเราอาจจะมี หลุดเป้าบ้างหลุดตามแผนบ้างที่เราจะต้องมาไปลุ้นเอาครึ่งหลังของปีแต่ว่า
ค่ะ
พอเราตัดนู่นตัดนั่นตัดนี่โอเคกำไรขั้นต้นเราก็ยังดูโอเครักษาได้ที่ 30% แต่เราโดนค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยโหมกระหน่ำเนี่ยจนทำให้ตัวเลขมันติดลบเนี่ยอันนี้
ค่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นอะครับ
ค่าใช้จ่ายที่พูดถึงก็เป็นดอกเบี้ยเนาะพวก fixed expenses ต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะคะ
ครับ ครับ
ถามว่าครึ่งหลังเนี่ยภาพจะเป็นแบบนั้นไหมเราคิดว่าภาพน่าจะดีขึ้นเนื่องจากว่าโครงการเนี่ยที่ แบบต้นทุนดอกเบี้ยอยู่อย่างเช่นตัว Mountain Gate กรุงเทพกรีฑาเองเนี่ยกำลังจะฟรี
อะฮะ ครับ
แล้วค่ะคืนหมดแล้วแล้วก็จะกลับมานะคะ
ครับ
แล้วในส่วนของการที่เรามี JV Partner เข้ามาเนื่องจากว่าในส่วนของ Core Business เองเนี่ย Structure ของการลงทุนของ Major Development น่ะตะกี้ที่เราเกริ่นไปว่าที่ผ่านมาเนี่ยโครงการส่วนใหญ่ของเราจะเป็นโครงการที่เราลงทุนเอง 100% แต่ในช่วงหลังเนี่ยจะเห็นว่าโครงการของ Major Development เองเนี่ยจะเป็นโครงการ JV ซะเป็นส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้นทุนในการลงทุนโครงการในอนาคตที่จะเป็น
ครับ
ongoing project จากนี้เป็นต้นไปเนี่ยก็จะมี ครึ่งหนึ่งมาจากแบงค์นะคะอีกส่วนหนึ่งก็จะมาจาก JV Partner เพราะฉะนั้นภาระที่เราแบกเอาไว้เนี่ยก็จะเบาลงนะคะอาจจะไม่ได้เบาซะทีเดียวแต่ก็เบาลงกว่าช่วงที่ผ่านมาเพราะว่ามีคนมาช่วยแบกรับในส่วนนั้นนะคะเพราะฉะนั้นถ้าตอบคำถามนี้ก็คือด้วย2ประเด็นนี้เราเชื่อว่าช่วงหลังน่าจะดีขึ้นค่ะ
ครับ ครับ ครับตัว Mortal Gate กรุงเทพกรีฑาเนี่ยครับคือ มันเมื่อกี้ได้ยินแว่วๆว่าการโอนการรับรู้รายได้ในไตรมาส1เนี่ยอาจจะหลุดเป้าบ้างเนี่ยแล้วมาเด่นไตรมาส2เนี่ยอันนี้มีสาเหตุไหมครับมันเกิดจากอะไรอะครับ
ค่ะไปเล็กน้อย เนื่องจาก Major Development ค่อนข้างเน้นเรื่องคุณภาพนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าทีมงาน
ครับครับ
Quality QC ของเราเข้าไปตรวจสอบแล้วเนี่ยมันมีบางจุดซึ่งจริงๆอาจจะเป็นจุดที่
อ๋อ
จริงๆบางจุดลูกบ้านอาจจะไม่ได้มองเห็นซะทีเดียวหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะทางเราก็ค่อนข้างที่จะเข้มข้นกับเรื่องนี้มากเพราะฉะนั้นเราก็จะบอกลูกบ้านว่าขอเลื่อนการโอนออกไปอีกสักประมาณเดือน2เดือนเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านี้ให้ได้มากที่สุดนะคะ ให้ได้มากที่สุดค่ะ
ครับก็แปลว่า มันเป็นการเลื่อนเพราะว่าเมเจอร์เนี่ยอยากจะเช็กให้มันเรียบร้อยไม่ได้เกิดจากการที่ตัว ลูกค้านะครับลูกค้าเนี่ยไปโดน
ไม่ใช่ค่ะ
rejection rate อะไร
ไม่เลยไม่เลยค่ะ
ไม่ใช่ใช่ไหม อ๋อโอเค
ต้องบอกว่าลูกค้าเป็นความโชคดีของ Major Development แล้วก็เป็นความโชคดีของ
ครับ ครับ
Mountain Gate กรุงเทพกรีฑานะคะ
ครับครับ
ที่เราได้ลูกค้าที่มีศักยภาพแล้วก็เป็นลูกค้าที่ถ้าไม่ได้ซื้อเพื่อที่จะอยู่เองจริงๆก็ซื้อเพื่อการลงทุนแล้วก็การปล่อยเช่าเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ ครับ
ลูกค้าทุกคนอยากให้เสร็จเร็วอยากให้โอนเร็วค่ะเวลาเราเลื่อนลูกค้าก็จะบ่น
อ๋อครับครับ
ค่อนข้างบ่นค่ะแล้วก็ลูกค้าที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องแบงก์เลยต้องบอกว่าไม่มีเลยบางท่านก็จะโอนด้วยเงินสดค่ะ
ครับ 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 ครับการบริหารจัดการเงินสดนะครับในเรื่องของการรับรู้รายได้เนี่ยค่อนข้างเป็นไปตามแผนไหมครับ ถ้าเป็นแบบนี้
ค่อนข้างเป็นไปตามแผนค่ะ จะมีนิดหน่อยที่มันอาจจะเลื่อนอาจจะเป็นเลื่อนเดือนหลักเดือนแต่ว่าไม่ได้พลาดในลักษณะของมูลค่าค่ะ
ครับ อ๋อครับครับทีนี้ปัจจุบันเรามีเงินสดอยู่ในมือเนี่ยประมาณเท่าไรเหรอครับ
เงินสดที่เรามีอยู่ในมือตอนนี้ประมาณ200-300 ล้านค่ะ
ประมาณ2ก็แปลว่าตัวเลขค่อนข้างใกล้เคียงกับที่ปรากฏในงบไตรมาส2ครับประมาณ 280ต้นทุนทางด้านการเงินในครึ่งแรกของปีเนี่ยมันตีสัก200ล้าน
ค่ะ ค่ะ
ตีสัก200ล้านเนี่ยแล้วครึ่งหลังของปีเนี่ยมันน่าจะเหลือประมาณเท่าไรครับ
น่าจะลดลงประมาณ
หรือยังเป็น
30-40% นะคะ
30-40% 30-40% ก็แปลว่าเหลือ100กว่าล้าน
ค่ะ
ที่ถามเนี่ยผมเพื่อจะได้รู้ว่าเรามีเงินสดพอจ่ายดอกเบี้ยอันนี้เพื่อให้
เข้าใจค่ะเข้าใจค่ะ
เพราะว่าในแง่ของการรับรู้รายได้อะครับในครึ่งหลังของปีเนี่ย มันก็จะช่วยเราส่วนหนึ่งแล้ว มันจะเยอะกว่าครึ่งแรกของปีครึ่งแรกของปี
อือฮึ
1,000 กว่าเท่านั้นเองแต่ครึ่งหลังเนี่ยเรามีอยู่ 2,000 ที่รับรู้รายได้มันจะช่วยได้ก็น่าจะทำให้กำไรในการดำเนินงานเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้น
ค่ะ
ทีเนี้ยบางอาจจะยังไม่สบายใจว่า
ค่ะ
ไอ้ที่ตัวเลขของ MJD ติดลบเนี่ยเพราะว่ากำไรจากการดำเนินงานมันน้อยไปไปเจอต้นทุน ทางด้านการเงินเสร็จปุ๊บติดลบเลย ผมก็เลยจำเป็นต้องเช็กเรื่องของเงินสดที่เรามีอยู่แล้วก็ต้นทุนในครึ่งหลังของปี
ค่ะ
ถ้ามันเพียงพอแล้วมันจัดการได้เนี่ยสบายใจทีนี้โครงการผมเห็นว่าตอนนี้ที่เรากำลังอยู่ในการก่อสร้างเนี่ยในอนาคตข้างหน้าตอนนี้มี
ค่ะ
โครงการอะไรบ้างเหรอครับ
โครงการที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างก็จะมี Matrix District ลาดพร้าวนะคะที่ว่าจะแล้วเสร็จในต้นปีหน้านะคะแล้วก็
ครับ ครับครับ
Milford ลาดพร้าวรามคำแหงตัวนี้เนี่ยเรามี Soft Launch ไปแล้วเรามีแถลงข่าวไปแล้วแล้วเราก็จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในอีกเดือนหรือ2เดือนข้างหน้าเนี่ยนะคะเป็นLuxury Town Home แล้วก็จะมี
อ๋อเป็น Luxury ด้วย
ค่ะมาควิสพญาไทเป็นคอนโดที่ยังไม่ได้ launch นะคะแต่เริ่มก่อสร้างเข็มจบไปแล้วเดี๋ยว main con กำลังจะเข้านะคะตัวนี้ก็เป็นคอนโดมิเนียม Luxury คอนโดมิเนียมอยู่ตรงพญาไท อีกอันนึงก็จะเป็นแนวราบ 10 and Only พัฒนาการ 20 ตัวนี้ก็กำลังอยู่ระหว่างการก่อสร้างนะคะ คาดว่าจะ เปิดที่ให้ลูกค้าเข้าชมได้ประมาณปลายปีนี้นะคะ
ครับ
ตัวนี้ก็น่าจะรับรู้รายได้ใน Q1 นะคะและอีกตัวหนึ่งเป็นโครงการเล็กๆ
ครับ
เป็น Milford Studio เป็น Office Building นะคะ ตัวนี้ก็คาดว่าจะแล้วเสร็จ กลางปีหน้า แล้วก็ทยอยรับรู้รายได้ อีกตัวหนึ่งที่ยังไม่ได้ launch และก็กำลังจะเปิดตัวและอยู่ในระหว่างเข้าเคลียร์พื้นที่ก็น่าจะเป็นตัวที่เป็น JV ที่ออกข่าวไปแล้ว Mountain Gate กรุงเทพกรีฑา2นะคะ
ครับ
อยู่ในทำเลที่ไม่ห่างกันมากจาก Mountain Gate เดิมที่มีอยู่
ครับ
แล้วก็จะมี Mayfield Lane รัชดาลาดพร้าวนะคะ ที่ก่อสร้างอยู่
โอ้โฮ
นะคะ
ครับ
แล้วก็จะมี Mayfield ปิ่นเกล้าที่ก่อสร้างเสร็จไปแล้วเป็นบางส่วน มียอดขายเข้ามาบ้างแล้วในบางส่วนนะคะ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวช่วยที่ทำให้เรามียอดรับรู้รายได้ เพราะว่าแนวราบเนี่ยมันสามารถที่จะทยอยรับรู้รายได้ได้ แต่ถ้าเป็นคอนโดเนี่ยมันต้องรอให้เสร็จทั้งหมดถึงจะรับรู้รายได้
ครับครับ
นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราถึง balance port โดยการเพิ่มแนวราบเข้ามานะคะ แล้วก็เราจะมีมิวนิค พร้อมพงษ์เมื่อกี้นี้ที่ทางคุณประกิตกับดร.
ครับ
สุริยาพูดไปแล้วว่ายอดขายดีเกินคาดราคาต่อตารางเมตรสูงมากๆเลยนะคะ โครงการนี้
เท่าไรเหรอครับ
ดีเกินเป้ากว่าที่เราคาดไว้
เท่าไรเหรอครับต่อตารางเมตร
ตัวโครงการมิวนิคพร้อมพงษ์นะครับราคาต่อตารางเมตรตอนนี้ปัจจุบันนี้อยู่ประมาณ 350,000 ต่อตารางเมตรนะครับ
โอ้โฮ ครับ
ก็ทางเราคิดว่าไม่ได้เป็นราคาที่เหมาะสม reasonable price นะครับสำหรับ location แบบนี้นะครับจริงๆบางคนอาจจะคิดว่าน่าจะได้สูงกว่านี้แต่ทางเราคิดว่าราคาเท่านี้กับเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ย
ครับ ครับ
เหมาะสมแล้วนะครับ
ครับครับ
โครงการมิวนิคเจริญกรุงนะครับได้มีการเรียกว่าเป็น soft launch ยอดขายประมาณ 60% นะครับ
โอ้โฮ
มีโครงการมาวิสต้าพร้อมพงษ์นะครับ เป็นโครงการที่อยู่ไม่ไกลจากโครงการมิวนิคพร้อมพงษ์นะครับ
ครับ
ก็ปัจจุบันได้มีการ soft launch เหมือนกันนะครับเราติดต่อเฉพาะลูกค้าเก่าที่เป็นของ Major Development นะครับได้ยอดขายไปประมาณ 1,000 ล้านนะครับวันเดียว ครับ
ครับ
แล้วก็โครงการมารุจุฬานะครับที่เมื่อกี้คุณพิรดาบอกก็จะมีการ Pre-sale Event นะครับต้นเดือนกันยายนโครงการนี้เป็นอีกโครงการหนึ่งที่เราคิดว่าน่าจะมียอดขายที่ดีนะครับเนื่องด้วย location เนี่ยก็จะอยู่แถวๆจุฬาสามย่านนะครับของเราอยู่ใกล้บรรทัดทอง นะครับ บางท่านอาจจะมองว่าแถวนั้นอ๋อมีโครงการคอนโดขึ้นเยอะแล้วแต่ต้องบอกว่าโครงการนี้เราราคาค่อนข้าง competitive นะครับเริ่มต้นที่ 3.95 ล้านบาทนะครับ31 ตารางเมตรที่เป็น newly launch ของปีนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ
ปีนี้ค่ะเป็นปีที่จริงๆแล้ว ถ้ารวมมูลค่าโครงการที่เป็นโครงการที่อยู่ใน pipeline แล้วก็อยู่ระหว่างก่อสร้างแล้วก็กำลังจะ launch เนี่ย
ครับ
เป็นมูลค่าสูงสุดตั้งแต่ Major Development เคยตั้งบริษัทมาเลยเนาะมูลค่ารวมทั้งหมด
ครับ
30,000 กว่าล้านนั่นคือเหตุผลว่าทำไมช่วงนี้เราอาจจะมีตัวเลขที่ติดลบเพราะว่ามูลค่าที่การขยายงานของเราค่อนข้างเยอะนะคะเพราะฉะนั้น ตรงนี้ก็อาจ
ครับ
จะทำให้ตัวเลขที่ติดตัวแดงเนี่ยอาจจะยาวนิดนึงแต่เราเชื่อมั่นค่ะว่าในปีหน้า moving forward เนี่ยตัวเลขของเราจะดีมากจากยอดขายที่เรา secure ไว้แล้วเนี่ย
ครับ
นะคะจากตอน pre-sale ที่จะเห็นว่าในโครงการที่เป็น luxury เนี่ย เราทำได้ดีมาโดยตลอดนะคะไม่ว่าจะเป็นแนวราบหรือว่าเป็นคอนโดมิเนียมค่ะ
ครับ ครับ ครับด้วยโครงการที่ ก่อสร้างไปแล้วรอการรับรู้รายได้รวมกับที่ อยู่ในแผนงานและกำลังรอการก่อสร้างอาจจะมี soft launch อะไรก็แล้วแต่ออกไปแล้วครับรวมๆแล้ว โอเคมันสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์ของ MJD ครับผมเห็นแล้วผมก็ตกใจนะ ผมก็รู้สึกว้าวว้าวคือถ้าเป็นหุ้นมันก็น่าจะขึ้นได้ครับในอนาคตแต่เผอิญเราไม่ได้สนใจเรื่องหุ้นเราสนใจเรื่องหุ้นกู้นะครับ 30,000 กว่าล้านทีนี้มันก็เลยจะเป็นคำถามใหญ่อะครับว่าแล้ว MJD มีกลยุทธ์ในการที่จะบริหารจัดการเงินสดยังไงเพราะว่าโครงการมันเยอะไปหมด นะครับแล้วเราจะบริหารจัดการยังไงในแง่ของการที่ให้ flow cash flow เนี่ย มันรันทุกอย่างไปได้ราบรื่นบ้างอะครับ
กลยุทธ์ที่เราจะยึดมั่นมี2เรื่อง เรื่องแรกก็คือการเป็น best in class ในส่วนของโครงการทุกโครงการที่เรา
ครับ ครับ
launch ในเรื่องของ quality
ครับ
หรือว่า after sale service นะคะที่จะต้องเป็น best in class อีกกลยุทธ์หนึ่งคือ diversification ตัวนี้เนี่ยชัดเจนว่าเราทำมา ตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ diversify ในเรื่องของตัว product เองที่เราทำแนวราบในสัดส่วนที่มากขึ้นเพื่อให้พอร์ตมัน healthy มากขึ้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเปลี่ยน structure การลงทุน core business ที่เราจะมีเป็น JV partner มากยิ่งขึ้นนะคะสองส่วนนี้ก็เราก็มองว่าจะทำให้ core business เติบโตไปในระยะยาวถามว่าระยะสั้นเราจะมี cash flow ตรงไหนบริหารจัดการยังไงที่จะทำให้เราไปถึงจุดนั้นได้ ต้องบอกว่าในระยะสั้นคือปีนี้ก่อนส่วนของ cash ที่เราจะใช้เนี่ยจะมาจากส่วนไหนบ้างก็ที่ได้พูดกันไปแล้วนะคะ
ครับ ครับ
คราวนี้ในส่วนที่จะมา service ในส่วนของหุ้นกู้ต่างๆเนี่ยก็จะมาจากพวก recurring income ไม่ว่าจะเป็นตัว Office เองไม่ว่าจะเป็นตัวโรงแรมเองซึ่งต้องบอก Office ของ Major Development เองเนี่ยอย่างสองที่ที่เนี่ยที่อยู่ที่ทองหล่อ occupancy rate คือ 100% ที่อยู่ที่รามคำแหง
ครับ ครับ
รามคำแหงตรงนั้นจะ occupancy rate อยู่ที่ 80 ในส่วนของโรงแรม
ครับ
3 แห่งที่เรามีอยู่ ไม่ว่าจะเป็นที่พัทยา ไม่ว่าจะเป็นที่หัวหิน 2 แห่ง occupancy rate ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะคะ ในระยะเวลาที่ผ่านมาดูจากตัวเลขได้
ครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นความเชื่อมั่นจากตรงนี้จนถึงสิ้นปีเป็นระยะสั้นในส่วนของ cash flow เราคิดว่าเราไม่มีปัญหาจากการที่เรามีโครงการที่มี
ครับ
ready to move in แล้วยอดขายยอดโอนที่เป็นไปตามเป้า อาจจะมีคลาดเคลื่อนบ้างเล็กน้อย
ครับ
ซึ่งไม่เป็นนัยสำคัญ
ครับ
เรื่องพวกนี้เราคิดว่าเรา handle ได้หมดจนจบถึงสิ้นปี รวมไปจนถึงปีหน้าที่เราจะเริ่มเก็บเกี่ยว สิ่งเมื่อกี้ที่คุณประกิตบอกว่าเราได้หว่านลงไปแล้วเนาะ เราจะค่อยๆทยอยเก็บเกี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ
ครับ ครับทีนี้กลับมาครับว่าหุ้นกู้ชุดปัจจุบันที่กำลังจะ launch ออกมาเนี่ยครับที่ทาง MJD อยากจะเอามานำเสนอขายให้กับนักลงทุนเนี่ยครับ ขนาดเท่าไหร่และวัตถุประสงค์เนี่ยสำหรับเงินก้อนนี้เนี่ยเอาไปลงทุนในโครงการที่กำลังจะ ขยายตัวไหมฮะหรือว่าจะเน้นไปที่ ชำระคืน ตัวหุ้นกู้ชุดเดิมที่หมดอายุหรือเปล่าครับ
ต้องบอกว่าโฟกัสไปที่การคืนหุ้นกู้ชุดเดิมที่หมดอายุนะคะแล้วบางส่วนก็เอาไว้สำหรับขยายงานต่อตามที่โครงการต่างๆที่ได้บอกไปแล้วค่ะ
ครับ ครับ
ต้องบอกว่าที่ผ่านมาเราได้รับการตอบรับจากลูกค้าหุ้นกู้ค่อนข้างดีนะคะ
ครับ
ที่มั่นใจในตัวเมเจอร์
ครับ
เมเจอร์เองไม่เคยมีหลักประกันเลย เพิ่งจะมีครั้งแรกก็คือในครั้งที่ผ่านมาเนื่องจากสถานการณ์ตลาดโดยรวมมันไม่ดีนะคะ
ครับ อา ครับครับ
เราก็เลยเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ลงทุนว่าโอเคสินทรัพย์ที่เมเจอร์มีอยู่เอาไปค้ำเพื่อเพิ่มความมั่นใจ
ครับ ครับโอ้โฮ
เนื่องจากสภาพตลาดค่ะ แต่ที่ผ่านมาเราไม่เคยมีค่ะ
ครับ ครับโอ้โฮแค่นี้ก็กราบขอบพระคุณมากเลยครับ ดีใจ
<chuckles>
<chuckles> คือขายง่ายครับแบบนี้มันก็จะทำให้เรารู้สึกสื่อสารกับลูกค้าเขาง่ายนะครับ ครับแล้วก็ด้วยความที่มันมีหลักประกันเนี่ยครับเมื่อกี้พี่เพชรดาได้แจ้งแล้วล่ะครับว่าหลักประกันมันคืออะไรแล้วก็น่าจะ ตัวรายได้ recurring ที่มันออกมาเนี่ยก็น่าจะเพียงพอนะครับที่จะเอามาชดเชยถ้าเกิดสมมุติมันมีปัญหานักลงทุนก็น่าจะพึงพอใจที่จะรับรู้รายได้จากส่วนนี้ได้นะครับอีกขออีกคำถามนึงครับสุดท้ายคือตอนนี้ภาวะอุตสาหกรรมเนี่ยมันย่ำแย่หนักนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
โดยเฉพาะพวกโครงการที่เป็นระดับล่างนะครับหรือให้กับผู้มีรายได้น้อยอะไรต่างๆเนี่ยคงได้รับผลกระทบมากๆเพราะว่าแบงก์ไม่ปล่อยสินเชื่อนะครับยอด rejection rate ค่อนข้างสูง ในส่วนของ MJD เนี่ยได้รับผลกระทบบ้างไหมฮะแม้ว่าจะเป็นโครงการเน้น Luxury เน้นโครงการระดับบนทั้งหลายเนี่ยตอนนี้ได้รับผลกระทบเรื่องของ สภาวะ การปฏิเสธสินเชื่อของแบงก์ไหมฮะ
ค่ะต้องตอบอย่างนี้ว่าเราอาจจะเป็นความโชคดีนะคะ
ครับ
ว่ากลุ่มลูกค้ากลุ่ม Product ที่เราอยู่เนี่ยไม่ได้มีผลกระทบ ถ้าจะพูดว่าไม่มีเลยมันก็จะดูเกินจริงไปเนอะแต่ถ้าต้องพูดอย่างนี้ค่ะว่ามีน้อยถึงน้อยมากๆลูกค้าของเราส่วนใหญ่มีความพร้อมในการที่จะโอน
ครับ ครับ
โดยไม่ต้องพึ่งแบงก์บางท่านที่พึ่งแบงก์ก็ไม่ใช่เพราะว่าไม่มีความพร้อมในการโอนเนาะอาจจะเป็นผู้ที่สาเหตุอื่น
ครับ
แต่สาเหตุสำคัญที่ลูกค้าของเราเป็นอย่างนั้นเนี่ยต้องให้ดร.สุริยาขยายความดีกว่าว่ากลุ่ม
ครับ
segment กับกลุ่มลูกค้าเราเนี่ยเป็นยังไงเชิญค่ะ
ครับก็จริงๆเราก็มองว่าเป็นจุดแข็งของทางบริษัทอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเราจะทำ Product ให้กับลูกค้ากลุ่มนี้มาตั้งแต่เริ่มเปิดบริษัทมานะครับเราจะ target ลูกค้าที่มีกำลังซื้อหรือว่าเป็นตลาดระดับบนนะครับปัจจุบันเรา มองว่ายังมีโอกาสในการทำตลาดนี้อยู่ เราไม่ได้พูดไปอย่างนั้นด้วยเรามีหลักฐานให้เห็นนะครับจากปีนี้ที่เราเปิดตัวโครงการมาเนี่ยตั้งแต่ต้นปีนะครับเป็นโครงการ Unique พร้อมพงษ์ยอดก็อย่างที่คุณประกิตทราบนะครับ คนมีตังค์ยังมีตังค์คนมีตังค์ยังใช้จ่ายถ้าโครงการถูกใจอยู่ใน location ที่เขาชอบนะครับโครงการอย่างมิวนิคเจริญกรุงก็ระดับราคาไม่เท่ากับพร้อมพงษ์นะครับราคาเฉลี่ยต่อตารางเมตรเนี่ยของเรายังอยู่เฉียดๆ 200,000 ต่อตารางเมตรนะครับก็จัดมาเป็น Product ที่เป็น Luxury Market เหมือนกันแต่ปัจจุบันก็ขายไปแล้ว 60% พวกนี้เนี่ย โดยเฉพาะโครงการที่เจริญกรุงเนี่ยห้องเราเป็นห้องใหญ่เกือบจะทั้งหมดนะครับเริ่มต้นที่90ตารางเมตรจะเห็นว่ากลยุทธ์ของเราเนี่ยเราจะปรับไปตามสภาพเศรษฐกิจปัจจุบันเรามองว่า Investor น้อยลง Speculator น้อยลง ดังนั้นเราทำ Room Mix ของโครงการอย่างเจริญกรุงเนี่ยเราก็จะ target คนที่เป็นผู้อยู่อาศัยจริงหรือเป็น end user ทั้งหมดนะครับแล้ว ก็มันตลาดก็พิสูจน์ได้เห็นว่าเรามองไม่ผิดนะครับยอดขายเข้ามา 60% เป็นที่น่าพอใจนะครับนี่เรายังไม่ได้เริ่มก่อสร้างเลยนะครับ อาจจะมี choice ให้เลือกเยอะขึ้นใช้เวลาในการตัดสินใจซื้อนานขึ้นซึ่งผมมองว่ามันเป็น nature ของ product ที่ซื้ออยู่เองอยู่แล้วดังนั้นก็เป็นอะไรที่อยู่ในการคาดการณ์ว่าจะเกิดขึ้นได้เป็นอะไรที่เรากำลังเตรียมรับมืออยู่ในส่วนของการตั้งราคาเนี่ยทาง
ครับ
บริษัทเมเจอร์เองเนี่ยเราไม่ได้ตั้งราคาที่เรียกว่า overprice มากที่ต่อให้เป็น luxury เราก็ใช้คำว่า
ครับ
sensible luxury คือยกตัวอย่าง location ที่เป็น prime จริงๆเนี่ยราคาเราก็จะประมาณสัก 350,000 ไม่เกิน 400,000 ในขณะที่เป็นบางเจ้าถ้าได้ที่ดินแปลงนี้ไปก็อาจจะ
ครับ
add value แล้วชาร์จราคา พูดถึงแบบ 700,000 800,000 ล้านหนึ่งก็เคยได้ยินในตลาดเนาะ
อ๋อครับ
อันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่เราคิดว่า เราอยากจะ Keep it real มากกว่านะครับราคาให้มัน sensible มากกว่า
ครับ
ดังนั้นต่อให้เป็น luxury หรือว่า super luxury ก็ตามเนี่ย เราก็ยังอยู่ในวิสัยที่เราคิดว่าไม่แพงเกินไป considering location กับ
ครับ
product แล้วก็ spec ที่เราให้ นะครับ
ครับ
ทุกๆโครงการของ
ครับ
Major จะเป็นแบบนี้นะครับ
ครับ โดยสรุปแล้วครับก็โอเคแม้ว่าภาวะเศรษฐกิจมันจะดูซบเซานะครับแต่ว่า MJD ก็ออกโครงการมาเนี่ยมันถูกจริต กลุ่มลูกค้าแล้วกันเข้าเป้านะครับแต่ว่าไอ้ที่เรา ชะลอตัวไปเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่เราระมัดระวังไป ในช่วงของ โควิดนะฮะแต่ตอนนี้เราก็กลับมาแล้วนะครับบริหารจัดการเรื่องของ Marketing การตลาดการขายมันไม่น่ามีปัญหาละเข้าเป้าหมดเลยเท่าที่ฟังนะครับก็เหลือแต่กระแสเงินสด ผมก็ได้ฟังแผนของพี่เพชรดาละก็แปลว่าใน
ค่ะ
2-3 ปีข้างหน้า น่าจะสบายใจได้และยิ่งถ้าเป็นช่วงที่เราเก็บเกี่ยวนะครับตั้งแต่ปี 2026 2027 ไปเรื่อยๆอันนี้ยิ่งสบายใจ และเชื่อว่าบรรดาผู้ถือหุ้นกู้ก็น่าจะสบายใจตามไปด้วยแล้วยิ่งหุ้นกู้ชุดนี้ก็เป็นหุ้นกู้ชุดที่2ที่มีหลักประกันด้วยนะครับก็ต้องขอบพระคุณ
ค่ะ
MJD มากเลยฮะที่ถึงพึ่งได้มันก็ยังดีกว่าหุ้นกู้หลายๆตัวที่ไม่มีหลักประกันหรือหลักประกันไม่ค่อยมีคุณภาพนะครับเท่าที่ดูหลักประกันแล้วผมว่าก็
ค่ะ
พึ่งพาได้นะครับ
ครับ
ครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบพระคุณมากๆเลยครับในช่วงท้ายพี่เพชรดาแล้วพี่สุริยามีอะไรที่จะบอกถึงผู้ถือหุ้นกู้ ที่น่ารักบ้างครับ
ต้องขอบอกกับลูกค้าที่ถือหุ้นกู้ทุกท่านนะคะว่าขอบคุณมากๆที่ให้ความไว้ใจ Major Development ในตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะคะแล้วก็ขอให้สร้างความมั่นใจนะคะจากแผนธุรกิจที่ตะกี้ได้มีการคุยคุณประกิตระหว่างการสัมภาษณ์พูดคุยไปแล้วว่า Major Development เนี่ยจากช่วงเวลาที่เราไม่ได้ launch โครงการมาจนมาวันนี้อยู่ในช่วงที่เรากำลังลงทุนเป้าหมายของเราไม่ใช่กลับไปยืนในที่จุดเดิมก่อนที่จะมีโควิดแต่เป้าหมายของเราใหญ่กว่านั้นเป้าของเราคือ double size ของเราก่อนที่จะกลับมาเป็นโควิด ในส่วนของกระแสเงินสดขอให้ความมั่นใจนะคะว่า Major Development เราพูดเสมอว่าเราเกิดมาในช่วงต้มยำกุ้งเนาะ เพราะฉะนั้นในเรื่อง risk ต่างๆ Major Development ไม่เคยทิ้ง DNA ตัวนี้ค่ะ โครงการทั้งหมดที่อยู่ใน pipeline นะคะขอให้ความมั่นใจค่ะว่า Major Development จะกลับมายังเป็นอยู่และจะกลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิมค่ะ ให้ความมั่นใจค่ะ
โอ้โฮ เอาใจช่วยครับ <chuckles>
ขอบคุณค่ะขอบคุณเหนื่อยนะคะไม่ใช่ไม่เหนื่อยถามว่ายากไหมยากมากแต่เราคิดว่าเราเต็มที่ค่ะแล้วก็ทุกอย่างเรารู้ปัญหาหมดแล้วแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเราเตรียมแผนที่จะรับมือกับมันค่ะ
ครับ
ต้องบอกว่าในการสัมภาษณ์ครั้งนี้นะคะถือว่า Exclusive มากๆเลยนะคะที่ได้ผู้บริหารของทาง MJD ทั้งสองท่านนะคะก็คือทางด้านของคุณเพชรดาภูวรลักษณ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารนะคะของบมจ. Major Development แล้วก็ทางด้านของดร.สุริยาภูลวรลักษณ์ค่ะกรรมการผู้จัดการของบมจ. Major Development นะคะที่มาให้ข้อมูลสร้างความมั่นอกมั่นใจให้กับผู้ที่จะเข้ามาสนใจหุ้นกู้นะคะของทาง MJD ก็คือเป็นหุ้นกู้มีหลักประกันนะคะเป็นการออกหุ้นกู้ครั้งที่ 3/2567 นะคะครั้งนี้เป็นหุ้นกู้อายุ2ปี6เดือนนะคะอัตราดอกเบี้ยคงที่ 7.3 ถึง 7.4% ต่อปีนะคะซึ่งก็คาดว่าจะมีการเสนอขายแก่
ผู้ลงทุนสถาบัน
แล้วก็ผู้ลงทุนรายใหญ่เนี่ยในช่วงราวๆปลายเดือนกันยายนนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะผู้บริหารทั้งสองท่านนะคะเป็นอย่างสูงกับทางหลักทรัพย์ Merchant Partner นะคะรวมถึงทางคุณประกิตด้วยนะคะที่ให้สัมภาษณ์พูดคุยนะคะเจาะลึกข้อมูลมาในวันนี้ด้วยค่ะขอบคุณทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณขอบคุณพี่เพชรดาขอบคุณพี่สุริยา
ขอบคุณครับคุณประกิต ขอบคุณ
สวัสดีค่ะ
ด้วยครับขอบคุณ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มากครับ ครับ